สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านวันนี้เราพบกับรายการพระพรยามเช้าด้วยกันอีกหนึ่งวัน และเช่นเคยนะครับเราอยู่ด้วยกันในพระธรรมกิจการบทที่สิบเก้าข้อยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด พระธรรมกิจการบทที่สิบเก้าข้อยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ดเห็นแล้วละอ่านด้วยกันครับ
เวลานั้นเกิดการวุ่นวายอย่างยิ่ง เพราะเหตุทางนั้น เพราะว่ามีช่างเงินคนหนึ่ง ชื่อเดเมตริอัส เอาเงินมาทำเป็นรูปจำลองวิหารของเจ้าแม่อาร์เทมิส ทำกำไรให้พวกช่างเงินเหล่านั้นอย่างมาก เดเมตริอัสเรียกประชุมช่างเหล่านั้น พร้อมกับคนทั้งหลายที่ทำกิจการคล้ายกัน แล้วกล่าวว่า นี่แน่ ท่านทั้งหลาย พวกท่านทราบอยู่แล้วว่า เราได้ทรัพย์สินเงินทองมาเพราะกิจการนี้ และพวกท่านก็ได้เห็น และได้ยินแล้วว่า ไม่ใช่เฉพาะในเมืองเอเฟซัสเมืองเดียว แต่เกือบทั่วแคว้นเอเชีย ที่เปาโลคนนี้ได้เกลี้ยกล่อม และชักนำคนจำนวนมากให้เลิกทางเก่า โดยกล่าวว่า รูปพระที่มือมนุษย์ทำนั้นไม่ใช่พระเจ้า น่ากลัวว่าไม่ใช่แต่อาชีพของเราจะเสียไปอย่างเดียว แต่วิหารของเจ้าแม่อาร์เทมิสซึ่งเป็นใหญ่ จะเป็นที่หมิ่นประมาทด้วย และพระนางเองผู้เป็นที่นับถือของบรรดาชาวแคว้นเอเชีย กับคนทั่วโลกจะตกต่ำสิ้นศักดิ์ศรี
ครับพี่น้องจากสิ่งที่เราได้อ่านไปแล้วนั้นนะครับเราจะเห็น ว่าเกิดเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นที่เมืองเอเฟซัส ในตอนที่อาจารย์เปาโล ไปประกาศที่เมืองนั้น พี่น้องเมืองเอเฟซัสเป็นเมืองที่สำคัญเมืองหนึ่งนะครับเป็นเมืองที่ผู้คนมากมาย อยู่ที่นั่นนะครับเป็นเมืองที่มีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งก็คือมีการนมัสการพระอาราเทมิสนะครับเป็นพระ ที่เป็นสัญลักษณ์ แห่งการอุดมสมบูรณ์นะครับพระอาราเทมิสเนี่ยเป็น พระที่ให้ลูกดกนะครับบางคนที่ เป็นหมันไม่มี ลูกนะครับก็มีความเชื่อว่าใครก็แล้วแต่ที่มานมัสการพระอาราเทมิสเนี่ยก็จะมีลูก บางคนทำมาค้าขายไม่ขึ้นนะครับก็มานมัสการบางคนปลูกพืชพันธุ์ทางการเกษตรแล้วก็ ไม่ออกดอกออกผลเท่าที่ควรก็มีความเชื่อว่ามานมัสการพระอาราเทมิสเนี่ยก็จะทำให้ เกิดการอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นและพิธีกรรมสิ่งหนึ่งที่ มีขึ้นทุกครั้งในการนมัสการพระอาราเทมิสก็คือมีการกินดื่มกินเลี้ยงกันแล้วก็มีเพศสัมพันธ์กันเกิดขึ้นนะครับในพิธีกรรมนั้นนะครับ เพราะว่าเชื่อว่าเมื่อทำสิ่งเหล่านี้ก็จะเกิดส่งผลให้อุดมสมบูรณ์นะครับรูปปั้นอาราเทมิสขนาดใหญ่ที่อยู่ในเมืองเอเฟซัสนะครับก็เป็นมหัศจรรย์ในเจ็ดอย่างในสมัยโบราณด้วยนะครับแล้วก็ใช้เวลาสร้าง มากกว่าสองร้อยปี นะครับจึงทำให้มีชื่อเสียงแล้วก็คน ในเมืองนั้นหรือว่าในบริเวณใกล้เคียงนั้นนะครับแถบเอเชียก็รู้ดีว่าถ้าไปเมืองนี้ก็พลาดไม่ได้ก็ที่จะไปนมัสการ พระอาราเทมิสเพื่อให้เกิดความเจริญกับตัวเองในความเชื่อของเขา และอาจารย์เปาโลก็มีโอกาสได้นำข่าวประเสริฐไปถึงเมืองเอเฟซัสนี้นะครับแล้วก็พระเจ้าก็อวยพรให้ข่าวประเสริฐ แผ่ขยายออกไปแล้วก็คนในเมืองนี้จำนวนมากก็หันกลับมานะครับ เชื่อทางนั้นก็คือเป็นคริสเตียนเป็นสาวกดำเนินชีวิตตามพระเยซูคริสต์นะครับ สิ่งหนึ่งที่ส่งผลกระทบโดยตรงเลยก็คือคนละทิ้งความเชื่อเดิม ละทิ้งสิ่งที่ตัวเองนับถือเดิมละทิ้งสิ่งที่มนุษย์ได้ปั้นขึ้นมาก่อรูปจำลองขึ้นมาเพื่อเป็นตัวแทนของพระเจ้าเนี่ยเขาก็ทิ้งไป แล้วก็ส่งผลกระทบให้กับเจ้าของโรงงานคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าเดเมริอัสเนี่ยเป็น คนที่ขาดรายได้เสียผลประโยชน์นะครับเพราะเขาเป็นอาจจะเป็นหัวหน้าช่างด้วยอาจจะเป็นเจ้าของโรงงานที่ปั้นรูปจำลองของพระอาราเทมิส นะครับเขาก็เลยพูดยยุโยงยุแย่แล้วก็ชักชวนพรรคพวกให้มา ถึงเหตุผลของการ ที่อาจารย์เปาโลได้พูดแล้วก็ทำให้พวกเขาเสียรายได้นะครับจริงๆเขาพูด เพราะว่าความโลภเงินทองของเขา แล้วก็โยงไปถึงการรักชาติรักศาสนาของตัวเองที่เคารพนับถือแต่เบื้องหลังของเขาก็คือรายได้มีผลประโยชน์เกิดขึ้นทั้งนั้น พี่น้องที่รัก เมื่ออาจารย์เปาโลทำตามสิ่งที่พระเจ้าให้อาจารย์เปาโลทำนะครับโดยคือการนำความเชื่อในพระเยซูคริสต์ไปถึงชุมชนของเอเฟซัสแล้วก็เอเฟซัสก็เปิดใจต้อนรับ เอาพระเยซูคริสต์แล้วก็เกิดผลมากมายพี่น้องสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าให้เราทุกคนทั้งหลายทำเลยก็คือว่าการประกาศนำข่าวประเสริฐไปถึง ผู้คนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เนี่ยให้เขาได้รับความรอด ดังนั้นอย่าให้เราขาดในเรื่องการประกาศไม่ว่าจะเป็นการประกาศโดยการพูดเรื่องราวโดยตรงข่าวประเสริฐเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ กับเพื่อนร่วมงานกับเพื่อนที่โรงเรียนของเรากับชุมชนรอบข้าง แล้วก็ประกาศโดยการ สำแดงตัวเองให้เป็นแบบอย่างในสังคมที่ดีนะครับ และสิ่งหนึ่งที่เป็นพระพรก็คือให้เราประกาศด้วยความกล้าหาญนะครับประกาศด้วยความกล้าในการที่จะนำเรื่องราวไปถึง คนต่างๆนะครับ พี่น้องที่รักสิ่งหนึ่ง ที่เราได้รับพระพรก็คือว่าเรื่องของคำพูดด้วยเช่นเดียวกันนะครับคำพูดก็นำมาซึ่ง ดีแล้วก็คำพูดนำมาซึ่งร้ายด้วยนะครับ แต่ก็มีหลักการในการพูดนะครับ โดยผมจะยกหลักการทัก สามหัวสามหลักการในการที่เราควรจะคิดด้วยกันก่อนที่เราจะพูดนะครับหลักการข้อที่หนึ่งก็คือว่า สิ่งที่เราจะพูดนั้นอ่ะเป็นเรื่องจริงหรือว่าเรื่องเท็จหรือว่าเรื่องโกหก นะครับถ้าเป็นเรื่องจริง นะครับก็สามารถพูดได้แต่ถ้าเป็นเรื่องเรื่องเท็จก็ ยกเลิกความคิดที่จะพูดนั้นไปก่อนเพราะพระพระคำของพระเจ้าก็บอกว่าจริงก็พูดว่าจริงไม่ก็จงพูดว่าไม่นะครับพูดเหนือจากนี้ก็มาจากความชั่วมาจากมารเราก็สามารถที่จะพูดได้ถ้าเป็นเรื่องจริงนะครับประการที่สองเรารู้ว่าเป็นเรื่องจริงแต่เราสมควรที่จะพูดหรือเปล่านะครับพี่น้องมีเรื่องจริงหลายอย่างที่เป็นเรื่องจริง แต่ไม่จำเป็นต้องพูดนะครับอาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้คนขัดแย้งกันอาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้คนอื่นเสียหน้าอาจจะเป็นเรื่องให้คนอื่นอับอายประมาณนั้นนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องพูดทุกเรื่องก็ได้ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องจริงก็พูดแล้วก็เกิดผลเสียก็เงียบไว้ดีกว่า เพราะพระคัมภีร์ก็เลยก็บอกว่ามนุษย์ต้องรับผิดชอบทุกคำพูดของตัวเอง หลักการข้อที่สามก็คือว่าถ้าเป็นเรื่องจริงเราควรจะพูดด้วยท่าทีแบบไหนพูดอย่างไรจึงจะเกิดประโยชน์สูงสุด นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะได้รับพระพรในเรื่องของคำพูดด้วยเช่นเดียวกันนะครับในในเช้าวันนี้ขอหนุนใจพี่น้องในการที่จะยืนหยัดประกาศข่าวประเสริฐต่อไปนะครับแล้วก็ในเรื่องของคำพูดด้วยเช่นเดียวกันให้เราเป็นแบบอย่างนะครับแล้วก็ เพื่อที่จะนำพระพรนำลักษณะของพระเจ้าสำแดงออกมาจากชีวิตของเราพี่น้องเราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระบิดาที่รักเราสรรเสริญและขอบคุณพระองค์ขอพระเจ้าอำนวยพระพรให้กับพี่น้องของเราทุกคนในเช้าวันนี้ให้ได้รับการปกป้องการดูแลการอวยพรไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานไม่ว่าจะเป็นที่โรงเรียนไม่ว่าจะเป็นคนที่เดินทางได้รับความปลอดภัยแล้วก็ อวยพรตลอด ปกป้องในการที่จะไม่มี เจ็บป่วยอะไรเกิดขึ้นขอพระองค์ทรงอำนวยพระพรให้กับทุกคนเราอธิษฐานด้วยกันในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน